วันนี้นะครับก็ลองซื้อเนื้อไดโนเสาร์มานะครับโอ้โห ตัวนี้ก็ประมาณ 3,000 นะ10 โลก็ 30,000 บาทอะไรประมาณนั้นว้าหน้าตาเหมือนไอ้นี่นะเว้ยปลาทูน่าอย่างเนี้ยคือเหมือนปลาทูน่าเปียบเลย เฮ้ยสวัสดีครับผมพี่น้อง กดไลค์กดติดตาม เอาละทุกคนตอนนี้มาห้างที่ดังที่สุดในประเทศนะทุกคนรู้ว่ากูเจออะไรขาไดโนเสาร์เว้ยเย็นเช่ พี่ครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
29,000ค่ะ
โอ้ ใครมาสายวันนี้ โอ้ยอันนี้จะใส่ครับผมคิดว่าโอปป้า โอ้ยเฮ้ยมันหนักกว่าที่คิดนะเนี่ย ลูกกูไม่กลับมาเฮี้ยเหมือนเดิมแล้ว ช่วงนี้ผมก็มีถ่ายแก้นิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนั่นแหละดีเจนุ้ยก๊อปอีกแล้วนะนั่นแหละครับผมแปลว่าอีกไม่นานผมจะเริ่มแบบ ตามนั้น วันนี้นะครับก็ลองซื้อเนื้อไดโนเสาร์มานะครับแต่ว่าทุกคนก็จะถามว่าเฮ้ยมันมีขาไดโนเสาร์ขายจริงๆเหรอแต่ถ้าใครเชื่อนะครับทุกคนโง่เนาะก็ไม่ใช่ขาไดโนเสาร์หรอกนะขาหมูนะครับทุกคนขาหมูอะไรประมาณนั้นนะก็เรียกว่าฮามอนแฮมดิบสเปนนะครับทุกคนแฮมที่แพงที่สุดในโลกนะครับโคตรพ่อโคตรแม่แพงนะก็สเปนนะครับทุกคนสเปนจะเรียกว่าฮามอนซาลาโนอิตาลีจะเรียกว่าปาร์มาแฮมนะครับทุกคนฝรั่งเศสจะเรียกว่าชองบองครูนะครับทุกคนโปรตุเกสจะเรียกว่าแปซูนตูสนะครับทุกส่วนภาษาไทยก็เรียกว่าขาหมูเน่านะครับทุกคนภาษาเกาหลีก็เรียกว่า อะไรสักอย่างนะคือมันเป็นแฮมดิบนะครับมัน10 โลนะคือมันเป็นแฮมดิบแบบก็เป็นแฮมดิบที่หลักๆทำมาจากขาหมูเนาะก็มันเป็นแฮมที่ไปหมักเกลือนะครับไม่ผ่านการลมควันใดๆทั้งสิ้นนะครับมันแพงมากๆเพราะว่าหมูที่มันเอามาทำเนี่ยเป็นหมูที่พิเศษมากเลยนะเป็นหมูดำไอบีเรียนนะครับเลี้ยงคอกที่มันใหญ่เหี้ยๆเลยนะและหมูตัวนี้จะกินผลต้นสนนะครับทุก2 ปีนะครับกินแต่ผลต้นสนเท่านั้นและหลังจากนั้นนะทุกคนก็2 ปีเขาก็จะเชือดมันนะครับก็เอาไปหมักเกลืออีก3 ปีนะครับแฮมนี่นะครับกว่าจะได้มาประมาณ5 ปีนะครับพูดง่ายๆก็คือมันเป็นแฮมโคตรพ่อโคตรแม่เน่านะครับขายกัน 30,000นะครับก็ราคาสูงไปถึง 7-8,000 เนาะแต่ตัวนี้ก็ประมาณ 3,000นะ10 โลก็ 30,000 บาทอะไรประมาณนั้นก็มีหลายเกรดเนาะทุกคนเกรดก็แล้วแต่ว่าอาหารที่หมูกินนะมันเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นทุกคนก็ผมก็นึกถึงไอเนื้อ A5 อะไรอย่างนี้นะทุกคนก็แบบว่าไม่ให้วัวขยับใช่ไหมแล้วเขาก็ให้ซาเคบ้างหรืออาหารดีๆอะไรอย่างเนี้ยมันก็เลยแพงก็ผมว่ามันก็หลักการคล้ายๆกันนะใช้เวลานานนะนั่นแหละเราจะมาลอง unbox กันเลยนะทุกคนชื่ออะไรวะฮามอนแฮมนะครับทุกคนก็มาเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกัน ไปกัน กินเหมือนเบาะรถนะครับทุกคนที่แบบว่าใช้งานมาประมาณ12 ปีได้นะเอาจริงว่าตอนแบบว่าถือมาก็เหมือนถือกีตาร์มาเลยนะโอ้โห อี ยังน่ากินไหมพี่เนี่ยดูเลย
เดี๋ยวเน่า
อี มันเป็นเชื้อรา เชี่ยมันเหม็นมากปกติกินก็แบบหั่นไปนะทุกคนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอะไรอย่างนี้นะ ดมดู ต้องดม โอ้ต้องลองดมเลยคืนตังค์ได้ไหมวะ
ใครไม่ล้างเท้าหรือเปล่า
ไอ้มันขายไม่ล้างเท้าค่อยไหนมันขายมือสองได้ปะวะ30,000เลยอะผมมองว่าหลักการมันคล้ายๆมัมมี่นะทุกคนใช่คือเป็นมัมมี่เนื้อหมูนะครับไอ้ กูซื้อมา30,000เอ้ยบ้าไปแล้วก็วิธีกินนะครับกินกับชีสชั้นดีนะครับน้ำมันมะกอกหรือว่าจิบกับไวน์หรือว่ากินสดๆก็ได้เช่นกัน 29,748 30,000 นี่แก่ปุ๊บผมจะขายไม่ได้แล้วทีมงานกับผมต้องให้หมด อีอ้ายไม่ข้ามตรงเนี้ย โอ้ถอยเลย อ๋อกูซื้อมาเนี่ยคุ้มประมาณ30,000โอเคถ้าดูรายละเอียดตรงนี้นะทุกคนมันเหมือนซอมบี้หนังซอมบี้นิดหน่อยจนช่วงนี้เนาะ ช่วงก้นสะโพกไอ้เหี้ยมันคือซอมบี้เลยเว้ยมันกินได้เหรอเดี๋ยววันนี้ผมก็เตรียมไวน์ชั้นดีนะอ่ะไวน์แดงวันนี้สูตรแบบไม่มีน้ำตาลไอ้เหี้ยมันเหม็นเกินโอเคตรงนี้มันดูสวยนะเหมือนแบบว่าคนที่แบบเพิ่งโกนหัวมานะโอเคผมจะลองหั่นนิดหน่อยแล้วกันแล้วก็ชิมก่อนแล้วผมจะบอกรสชาตินะ โอเคหั่นโอ้ยเหี้ยหั่นมาได้แล้วนะ หั่นมาได้ชิ้นหนึ่งนะมันเหมือนแบบว่าบอกไม่ถูกนะมันเหมือนเป็นมันปะมันกับเนื้อตรงปลายนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมมันก่อนนะ surface ของมันนะคือแบบตรงที่กลิ่นเหม็นที่สุดในร่างกายของตัวลองชิมดูแล้วกันกระทืบไร พออย่างนี้ยังขายทันไหมรู้ป่ะเหมือนอะไรเพดิกรี ไอ้จริงๆอันนี้จริงๆผมเคยกินไม่สมไม่เซนเซต้องมานี่มานี่ก่อนเลยเหรอสายอาหารเอ้ยคุณชำนาญเรื่องอาหารใช่ไหมครับเนี่ย
พอรู้นิดหน่อย
โอ้ยคุณต้องรีวิวรสชาติให้ผมนะอาหารที่แบบชั้นเลิศมากผมอยากให้คุณได้อาหารที่ดีสถานที่ดีให้ดมก่อนให้ดมก่อน ต้องเคี้ยวเลย
เหนียว เฮ้ยเพชรดีจริง
เพชรดีใช่ไหม
ใช่
กูบอกแล้วมันเหมือนเพชรดีกูไม่ได้บูลลี่นี่คือส่วนข้างนอกเนาะถ้ามีใครแบบขายชิ้นนี้ให้กู500กูก็ไม่ซื้อนะครับทุกคนใช่รอบนี้กูยังไม่จบตรงนี้บ้าง
เพราะมันดีเลยอยากให้ลองเหมือนกัน
มันเพดิกรีเพียบเลย ทำไมมันไม่อร่อยขนาดนี้วะเดี๋ยวลองหั่นลึกๆแล้วกันถามว่ามันเค็มไหมก็ไม่เค็มมากมาดูตรงนี้กันฝั่งนี้มันจะเป็นยังไง เฮ้ยมันเหมือนเนื้อวัวเลยอะข้างนอกมันจะเป็นแนวแบบว่าเหมือนเป็นอะไรไม่รู้เหมือนเกลือหรือเหมือนอะไรเน่าๆนะครับแต่ตรงนี้มันก็จะเป็นเนื้อก็เราจะลองชิมแบบส่วนในกัน อ๋อเฮ้ย อร่อยนะหมอยมึงต้องมาลองแล้วแหละมึงมาลองกัดดู
กินตีนแขก
ไม่กินเต้น30,000เลยมึงลองกัดก่อน
รสชาติเหมือนขนมอ่ะ
สีขาวบ้าง
มัน ไม่รู้ว่าคืออะไรจริง
ไอ้เหี้ยกินได้เฉยวะไอ้เหี้ย
แต่มันเหี้ย
มาลองหั่นให้มันลึกกว่านี้เรามาลองหั่นส่วนไหนดี โอ้ เหมือนปลาทูน่าเลยนะข้างในอ่ะข้างในนะทุกคนข้างในของเนื้อนะกูก็ไม่รู้ส่วนไหนของแฮมมันนี่นะนี่ก็น่าจะแบบ500ได้นะก็เรามาลองชิมตรงนี้กัน แกยังเหมือนเพดิกรีอยู่นะลึกกว่านี้แล้วกันโอ้เหี้ยเนื้อเยอะอยู่นะเนี่ยอันนี้น่าจะ หลายพันอยู่ ว้าหน้าตาเหมือนไอ้นี่นะเว้ยปลาทูน่าอย่างเนี้ยคือเหมือนปลาทูน่าเปียบเลยก็ออกมาแล้วโอเคอันนี้คือเนื้อชั้นลึกของตัว พามาแฮมนะครับทุกคนทำให้อร่อยกู ด่า เฮ้ย ไม่อร่อย ไอ้เหี้ยไม่อร่อยมันเหมือนแฮมที่ไม่สุกนะครับแล้วก็ตอนกินอ่ะกลิ่นมันลอยมามันก็เลยรู้สึกไม่อร่อย เดี๋ยวผมจะมาลองทอดมันดีกว่าถ้ามาอร่อยก็ผมจะดีใจกระทืบไลค์กดแชร์ด้วยไปกัน ไปกันคือไม่รู้มันไม่ได้กินแบบสุกหรอกแต่ว่าอยากลองเผื่อมันอร่อยเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย โอเคน่าจะร้อนละ เหมือนหมูเด็ดเดียวเลย กูกินแล้วถ้ามันรสชาติเหมือนหมูเด็ดเดียวนะกูจะโกรธไปถึงตลอดชีวิตเลย30,000 บาทรสชาติเหมือนหมูเด็ดเดียวเอาล่ะนี่คือ ที่ผมทำได้นะทุกคนก็ นั่นแหละเราจะมาลองชิมกันว่าแบบทอดมันจะอร่อยหรือเปล่า เราหั่นมาจากตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
เหมือนเพดิกีไหม
ทำไมมันกลายเป็นอาหารไทยวะเอ้า หมูเด็ดเดียวไม่มันเป็นหมูเด็ดเดียวจริงๆลองชิมดู
อืม
มันหมูเด็ดเดียว ใช่มันหมูเด็ดเดียว
เออมือเดียว
หมูเด็ดเดียวที่ไม่อร่อยอะไรวะกูซื้อแฮมแพงมากูได้หมูเด็ดเดียวได้เพดิกีผมว่ามันต้องมีคนอยากได้อยู่แล้วจะมาลองโทรหายูทูบเบอร์ท่านอื่นๆดีกว่าเผื่อแบบว่าเขาจะเอาไปทำคอนเทนต์กูขายได้ชัวร์เว้ยวันนี้กูจะไม่ยอมให้แบบ30,000แบบลงเอยเป็นหมูเด็ดเดียวให้กูแบบนี้โอป้า วันนี้ผมมีคอนเทนต์มาเสนอ เฮ้ยช่วงนี้อยากได้ยอดวิวไหมอยากได้ยอดวิวไหม วันนี้ผมไปเจอแบบเนื้อไดโนเสาร์มาเว้ยรู้จัก raptor ไหม raptor รู้จักแรป คล้ายๆแต่ว่าอันนี้มันแบบเดินสองขาอะไรอย่างเงี้ยไดโนเสาร์อะ เราจะซื้อไหมเราจะอยากได้ไหมอยากได้ล้านวิวไหมเดี๋ยวผมขายต่อ มันเป็นเนื้อไดโนเสาร์เนี่ยมันฟอสซิลเนี่ยมันเป็นฟอสซิลเห็นไหมขายต่อให้พี่ได้ไหมผมซื้อมา 40,000 ขายให้พี่ 30,000 คุ้มไหมคุ้มไหม พี่จะซื้อ 30,000 จริงเหรออะไรวะเฮียขายได้เฉยวะอะไรวะยังอะไรกูขายได้เฉยงง
เดี๋ยวโอนปีหน้า
กูไปละ ไปแล้วไปละ โอ้ 30,000อ่ะมันน่าจะแพงไปหน่อยทุกคนอาจจะลดมาสัก 15,000 อะไรอย่างนี้พี่เอก
ฮัลโหลแป๊บนึงนะติม
ครับอ๋อยุ่งอยู่ใช่ไหม
ไม่ยุ่งแต่เอกหนี
พอดีผมไปเจอคอนเทนต์หนึ่งอะอยากเสนอพี่ๆผมไปเจอเนื้อไดโนเสาร์มา ใช่มันสูญพันธุ์แต่ว่ามีคนไปเจอเหมือนแบบด็อกเตอร์ฮูจิมาวะอะไรสักอย่างอ่ะเขาไปขุดผมก็ซื้อต่อมาแต่ว่าผมรีวิวไปแล้วแต่ว่าอยากให้พี่ที่ epictime รีวิวต่ออะไรอย่างนี้
ได้เดี๋ยวมา
แต่ขายต่อนะผมซื้อมา 80,000 ใช่ขายให้ 15,000 พอเดี๋ยวให้ดูมือใช่ไหมเหมือนไหม
เหมือนแต่มันไม่ใช่เหรอมันใช่ปะ
ใช่ใช่มันอันนี้มันเน่าแล้วมันเน่าหมดแล้วเฮ้ยพี่เอกผมขายอันนี้ต่อเร็วๆไดโนเสาร์คอนเทนต์ล้านวิว
ไม่มีทางไม่ใช่ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ สัก 2,000 ได้ไหม 2,000 ซื้อมา 30,000 เดี๋ยวผมลดราคาให้พี่ลดราคาให้ 28,000 เฮ้ยแต่พี่มาอร่อยมากเลยเว้ยทีมงานกูชอบหมดเลยอร่อยไหมอร่อยทุกคน ส่งนะโอเคได้พี่แค่นี้นะพี่พูดแล้วนะผมไปแล้วพี่2,000 2,000 2,000พี่เอกซื้อต่อ 2,000 เว้ยเฮ้ยหรือว่ากูจะกินดีปะวะเฮียมันคุณเลขาต้องลองกินเฮ้ยทีมงานผมชอบทุกคนเลยได้กินปะหอมไหมหอมไหม ทำไมเฮ้ยน้ำหวานเป็นอะไรอ่ะว่ากินหอมจะ
เออหอมไหมตา
หั่นชิ้นเล็กๆอ่ะ
แห้งวะเนี่ย
ชิมก่อนไอ้ชิมก่อนชิมก่อน
ก็เหมือนหมูย่างอะ
เหรอซื้อต่อเท่าไหร่ถ้าผมแบบถ้าไม่รู้ราคาโลกมาอย่างเนี้ยซื้อไหม
ซื้อทำอะไรก่อน
อันนั้นไปเสนอราคานะลองเช็คแล้วกัน 2,900 ป่ะ
20,000ซื้อจากไหนก่อนซื้อเนี่ย
เอาล่ะสุดท้ายเราจะมาลองทำต้มมาม่ากินดูแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวผมจะส่งอันนี้ไปให้พี่เอกนะครับทุกคนเป็นของขวัญอะไรอย่างนี้เขาซื้อต่อ 2,000 อะไรอย่างนี้ก็ไปกัน มาม่าเนื้อไดโนเสาร์น้องๆรู้จักเปล่าพี่คิวเทลป้าเขากินเนื้อไดโนเสาร์ไปบอกพ่อแม่มึงซะ อร่อยวะ
เนื้อเหรออร่อย
มาม่า
กินแต่มาม่า
เนี่ยอร่อยครับทุกคนเชื่อผมไม่กล้ากินเลยไง
อืม
นะเชื่อท้ายอย่างนี้ผมไม่กล้ากินเลยก้อนใหญ่ อะไรครับได้ดูนี่
อืม
นี่ดูนะไม่ตัดต่อนะไม่คายนะ มีคนโทรมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ยปิดประตูด้วย
วันนี้ผมได้มาลองรีวิวสิ่งที่แพงที่สุดแล้วก็ไม่อร่อยที่สุดนะครับกูก็ไม่รู้อันนี้มันกี่ปีนะเขาบอก5 ปีก็จริงนะแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในห้างอีกสัก2 ปี นั่นแหละของแพงไม่ได้อร่อยเสมอไปนะทุกคลิปนี้ขำๆเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวส่งไปหาพี่เอกกินน่าจะซื้อต่ออะไรอย่างนี้ไม่รู้เขาจะจ่ายจริงหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันเยอะๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเจอกันในคลิปต่อไป
อะไรวะ
ส่งอะไรมาก็ไม่รู้กีตาร์ป่าวะโคตรหนักเลยไม่รู้อะไรหนักมากเลย
อะไรอ่ะ
พี่เทได้ส่งกีตาร์มาพี่
มาเหรอ
เนื้อเหรอ
เนื้อเขาบอก เชี่ย
อุ้ยมีดอกไม้ด้วยพี่
เรียนพี่เอกที่ผมรักอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกหรูที่สุดในโลกแพงที่สุดในโลกอาหารชั้นเยี่ยมที่เหมาะกับพี่เอกมากๆเชื่อว่าพี่เอกต้องชอบเพราะพี่เอกพรีเมียมเพราะผมก็ชอบมากเช่นกัน by เชฟซิม
เชฟซิมด้วย
แล้วกินไงวะเนี่ยเดี๋ยวลองแกะเดี๋ยวเราโทรหามันว่าต้องกินยังไงนี่คนกลัวโอ้โหดูดิ อันนี้คือกินได้เหรอวะ จริงเหรอได้เหรอเดี๋ยวให้ทีมงานกินแล้วกัน
อ้าว
เดี๋ยวกินโชว์เลยมา คือตอนนี้ kyutae ป้าให้เราลองกินฮะมาครับทีมดูทุกคนผมว่ามันอร่อยนะผมชิมก่อน
หน้าตาเหมือนดูดีอยู่นะ
แป๊บนึง
อ
อร่อยมาก
มันเหมือน
อร่อยไม่มีรู้อร่อย อร่อยเลยไม่มีกลิ่นเหม็นเลยครับทีมกินดูเป็นไง
ปากไม่แพงว่ะทุกคน
ไอ้ตองมาเร็วคำหนึ่งเลยกัดครึ่งกัดครึ่ง ครึ่ง
อร่อยอร่อย
อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยวะ
พี่มันต้อง
มันเหมือนขนมแท่งมูหลัน
ประมาณนั้นมั้ง
ดู
อร่อย
มีกูกับกีนแล้วที่เหลืออะไรเนี่ย
เป็นแก๊งคนปากแพงนะคะ
มันเหมือนแฮมมันเหมือนแฮม
คือมันมีกลิ่นสาบนิดนึงเว้ยแล้วเขาเป็นคนไม่ชอบกิน
เหรอ
ไปไหนกันหมดอะไปไหนกันหมด
เป็นไงครับ
ไม่อร่อยเลย
ทีมขอบคุณมากเลยของดีๆอร่อยมากที่กินได้เลยอ่ะไม่รู้ว่า 2,000 ใช่ไหมซื้อมากี่หมื่นนะ ซื้อเอาไปเลยเดี๋ยวโอนให้ 2,000 เออไม่คุ้มเฮียตั้ง 3-4 หมื่นกินได้หลายวันด้วยประหยัด เอาแค่นี้แหละครับตามนั้นเราได้ของดีมาอยู่ตั้ง 3-4 หมื่นได้ 2,000 โอ้โหใครจะไม่เอาโง่โง่โง่